เหนือขึ้นไปจากพื้นพิภพ ผ่านชั้นบรรยากาศที่มนุษย์รู้จัก ข้ามพ้นสวรรค์ทั้งหกชั้นที่เต็มไปด้วยกามสุข ยังมีดินแดนแห่งหนึ่งที่ถูกขนานนามว่าเป็นที่สุดแห่งความบริสุทธิ์ ที่นั่นไม่มีแสงจากดวงอาทิตย์ ไม่มีแสงจากดวงจันทร์ แต่กลับสว่างไสวด้วยรัศมีแห่งจิตที่แกร่งกล้า ดินแดนที่ผู้อาศัยไม่ได้เสพสุขด้วยรูป รส กลิ่น เสียง แต่หล่อเลี้ยงชีวิตด้วยปีติจากสมาธิอันดิ่งลึก เขาเล่าว่านี่คือที่สถิตของเหล่ามหาเทพผู้สร้าง ผู้มีตบะบารมีเหนือกว่าเทวดาทั้งปวง ดินแดนที่กาลเวลาหมุนผ่านไปเป็นกัปเพียงแค่การหลับตาลงครั้งเดียว ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เขาเล่าว่า ความลี้ลับเหนือโลกมนุษย์ ตอน พรหมโลก 1. จุดกำเนิด โลกที่เกิดจากความว่างเปล่า ตามตำนานพุทธศาสนากล่าวว่า เมื่อโลกถึงกาลอวสาน โลกพินาศด้วยไฟ น้ำ หรือลม ทุกอย่างจะถูกทำลายจนสูญสิ้น เหลือเพียงความว่างเปล่า แต่ชั้นที่พรหมโลกตั้งอยู่ โดยเฉพาะชั้นสูงๆ จะไม่ถูกทำลายไปด้วย เมื่อโลกเริ่มก่อตัวขึ้นใหม่ พรหมจากชั้นสูงที่หมดบุญ หรือด้วยความอยากรู้อยากเห็น จะจุติลงมายังโลกมนุษย์ที่เพิ่งเกิดใหม่ ในยุคนั้น มนุษย์กลุ่มแรกมีกายทิพย์ มีแสงสว่างในตัว และกินง้วนดิน คือดินที่มีรสหอมหวานเป็นอาหาร จนกระทั่งกายเริ่มหยาบ แสงในตัวหายไป และกลายเป็นบรรพบุรุษของมนุษย์ในปัจจุบัน 2. โครงสร้างของพรหมโลก วัดกันที่พลังจิต พรหมโลกไม่ใช่ที่ที่ใครจะไปอยู่ได้ด้วยการทำทาน หรือรักษาศีลแบบปกติ แต่ต้องอาศัยการเจริญสมาธิภาวนา หรือการได้ฌานเท่านั้น โดยแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือ รูปพรหม 16 ชั้น เป็นที่อยู่ของพรหมที่มีรูปร่างสวยงามประณีต มีวิมานทองและรัศมีกายสว่างไสว แต่ไม่มีความรู้สึกทางเพศ ไม่กินอาหารแบบมนุษย์ แต่หล่อเลี้ยงจิตด้วยปีติ คือความอิ่มใจ ชั้นเด่นๆ เช่น อกนิฏฐาพรหม ซึ่งเป็นชั้นสูงสุดของรูปพรหม เป็นที่อยู่ของพระอริยบุคคลชั้นพระอนาคามี 3. อรูปพรหม 4 ชั้น เป็นดินแดนที่อยู่เหนือขึ้นไปอีก ขั้นนี้ไม่มีรูปกาย ไม่มีวิมาน เป็นเพียงกระแสจิตที่เสวยความสุขอยู่ในความว่างเปล่า หรือความรู้ที่ละเอียดอ่อนที่สุด เป็นจุดที่ใกล้เคียงกับนิพพานมากที่สุดในเชิงสมาธิ แต่ยังไม่พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด 4. ความเชื่อเรื่องท้าวมหาพรหมกับการสร้างโลก ในทางพราหมณ์ฮินดูเชื่อว่า พระพรหมคือผู้สร้างจักรวาล Lord of Creation เมื่อท่านลืมตา โลกจะกำเนิดขึ้น และเมื่อท่านหลับตา โลกจะสลายไป ความเป็นมา เล่าว่าพระพรหมกำเนิดจากดอกบัวที่ผุดขึ้นจากพระนาบี หรือสะดือของพระนารายณ์ขณะบรรทมสินธุ์ พรหมโลกในแง่นี้คืออาณาจักรสัตยโลกา ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีแต่ความจริงแท้ ไม่มีการโกหก ไม่มีความทุกข์ และเป็นที่สถิตของพระพรหมกับพระสรัสวดี กฎเกณฑ์ของพรหมโลก เกร็ดน่าสนใจ ไม่มีเพศ พระพรหมไม่มีเพศชายหรือหญิง แต่ส่วนใหญ่ภาพลักษณ์จะสื่อออกมาในทางบุรุษ เพื่อแสดงถึงความเข้มแข็งของตบะ อายุขัย อายุของพรหมนับเป็นกัป คือเวลามหาศาลเทียบเท่ากับการเกิดและดับของโลกหลายรอบ จนดูเหมือนเป็นอมตะ แต่เมื่อหมดบุญก็ต้องลงมาเวียนว่ายตายเกิดใหม่ พรหมไม่ได้ลิขิต ในทางพุทธศาสนา แม้พระพรหมจะมีฤทธิ์มาก แต่ท่านไม่ได้ลิขิตชีวิตใคร กฎแห่งกรรมต่างหากที่เป็นตัวกำหนด แม้แต่พระพรหมเองก็ยังอยู่ใต้กฎนี้